พามาชมบึ้งนะครับ คลิปวิดีโอนี้ ตรงนี้คือรูบึ้งนะครับ จะใช้หญ้านะครับแย่ลงไปในรู เพื่อให้บึ้งขึ้นมา บึ้งก็คือแมงมุมนะครับ เป็นแมงมุมยักษ์ เป็นแมงมุมขนาดใหญ่ ที่อาศัยอยู่ในรูนะครับ ขุดรูอยู่นะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่นะครับ ทางข้างรูบึ้งก็จะมี ที่เห็นนี่คือคางคกนะครับ คางคก เป็นสัตว์ ที่มีพิษนะครับ มันมาเฝ้า ตรงนี้แสดงว่ามัน กำลังมารอ กินตะขาบ คางคกนี่ชอบสู้กับตะขาบนะครับ ห่างกันประมาณ1 ฟุตนะครับ ตรงนี้เป็นบึ้ง ตรงนี้คือคางคก นี่ครับ ไม่แน่ใจว่าคางคกมันกินบึ้งไหม สวยงามมากครับตัวนี้ สังเกตดูดีๆมันจะมี เป็นจุด ตรงนี้นะครับเป็นจุด แล้วก็มีฟัน มีเขี้ยวอยู่ตรงนี้สองอัน ตัวใหญ่มากนะครับตัวนี้ เส้น ผ่านศูนย์กลางตรงนี้ประมาณ เกือบ2 เซนนะครับ ไม่ใช่2 เซน2 นิ้ว ประมาณ2 นิ้วนู่นแหละผมว่า นี่ครับ ตรง นี้มันจะมีลักษณะเหมือน ตะขอแหลมๆครับแบบนี้ เวลา มีสัตว์เดินผ่านปากหลุมมันก็จะ งับเอาเลย สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม และก็ร่วมเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับผม